ฉันพูดเสียงดังไปเหรอ
Guddan เธอนี่มันโง่จริงๆเลย
โอ้ขอโทษที
อักชัดจินดาว <laughs> ฉันสงสารแกจริงๆเลยนะ แกนี่มันสมบูรณ์แบบมากเลย แต่ว่าเมียแกกลับโง่สุดๆไปเลยล่ะ ฉันเกือบชนะแล้ว แต่ยายนี่ ยังปากมากออกมาได้เมียแกเนี่ยมันโง่จริงๆเลย Guddan จินดาว เธอไม่มีทางช่วยใครได้หรอกเตรียมตายคาที่ได้เลย พร้อมหรือยังล่ะ ฮะ เฮ้ย รู้ไหมร็อกกี้แกไม่ได้ฉลาดเท่าที่แกคิดเอาไว้หรอกนะแกมันก็โง่เหมือนกัน เฮ้ย
ว้าว ลุงนี่มันพระเอกชัดๆเลย ซัดสมอบเลยนะเนี่ย <laughs>
คุณจินดาว
จับมันซะ
จับพวกมันเลย เอาตัวไป
ลูกไม่เคยสำนึกเลยหรือไงว่าลูกทำชั่วกับพี่ชายของลูกนะ ลูกอยากจะทำให้อักชัดกับ Guddan เขาแตกกันแต่ทั้งสองคนกลับไปช่วยลูกถึงที่เลย
แม่เอาอีกทำร้ายผมเลยตีผมเลยแม่ตบครั้งเดียวมันยังไม่พอ ทำร้ายผมเลยแม่ผมต้องโดนลงโทษ ใช่ฆ่าผมเลย นี่แม่ นี่แทงผมเลยฆ่าผมเลยฆ่าผมเลยแม่ฆ่าผม
อังกาด เราจะคุยเรื่องการลงโทษของนายทีหลังแต่ว่าตอนนี้ เราทุกคนจะต้องขอโทษ Guddan เดี๋ยวนี้ ใช่แล้ว Guddan ผ่านอะไรมามากมายในหลายวันนี้ Guddan ต้องลำบากมาก แต่อังกาศไม่ใช่คนเดียวที่เป็นต้นเหตุ ทุกคนในบ้านนี้เป็นต้นเหตุทุกคน เราทุกคนร้ายกับ Guddan มาตลอด จนตอนนี้ไม่มีผู้หญิงบ้านจินดาคนไหนที่ต้องอับอายมาก่อน ผู้หญิงทุกคนถ้าใครต้องมาเจออะไรเหมือน Guddan คงออกจากบ้านไปแล้ว แต่ว่า Guddan ไม่ไปไหน Guddan ทำหน้าที่ของภรรยาหน้าที่ของสะใภ้และแม่สามี Guddan ทำได้อย่างดี ฉันเป็นสามีของ Guddan ฉันเสียใจที่เมียฉันต้องเจอกับอะไรขนาดนี้ แต่ไม่แล้วล่ะ Guddan จำได้ไหมฉันสัญญาอะไรเอาไว้ ถึงเวลาทำตามสัญญาแล้วล่ะ อังกาศ ฉันอยากให้นายคืนสร้อยแต่งงานเมียของฉันมา สร้อยของ Guddan อักชัดจินดาว เพราะมีแต่ฉันเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใส่สร้อยแต่งงานให้ Guddan ฉันเท่านั้น
ฉันทำผิดไปแล้วพี่อักชัด ฉันไม่น่า คิดเกินเลยกับ Guddan เลย ถ้าเป็นไปได้ ช่วยให้อภัยฉันเถอะอักชัดฉันขอโทษ
เอาละ Guddan ตลอด7 เดือนที่ผ่านมาเธอเปลี่ยนมุมมองฉันไปมาก ฉันภูมิใจในตัวเธอ ภูมิใจที่ได้มีเธอ ฉันทำให้คำสาบานของการแต่งงานเป็นเรื่องตลก แต่ว่าวันนี้ ฉันขอสัญญาด้วยใจ ว่าฉันคนนี้ จะทำตามคำสาบานอย่างดีที่สุด คำสาบานแรก ฉันจะปฏิบัติกับเมียของฉัน เหมือนกับหุ่นยนต์ คำสาบานแรก ฉันจะมองเธอเป็นเหมือนเพื่อนฉัน เธอจะมีสิทธิ์ที่จะต่อว่าฉันถ้าหากว่าฉัน ทำอะไรผิดเข้าเธอก็มีสิทธิ์ อย่างที่สอง ฉันจะเทิดทูนเธออยู่เสมอ ฉันจะไม่เปลี่ยนเธอให้เป็นอะไรทั้งนั้น คำสาบานที่สาม ถ้าหากว่าฉันยังไม่ตาย ฉันจะให้เกียรติเธอทุกอย่าง คำสาบานที่สี่ ฉันรู้ว่าฉันอายุมากกว่าเธอ แต่ฉันจะพยายามดูแลสุขภาพเพื่อเธอ ฉันจะจำหน้าที่ของสามีให้ขึ้นใจแล้วทำมันให้ได้ คำสาบานที่ห้า ในบ้านจินดาวเธอจะได้รับเกียรติฐานะภรรยาแม่สามีและสะใภ้ของบ้านเป็นอย่างดี คำสาบานที่หก ฉันจะปกป้องเธออยู่เสมอ ไม่ให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาด คำสาบานที่เจ็ดคำสาบานสุดท้าย Guddan ฉันจะไม่ให้เธอไปไหนจากฉันเด็ดขาด และจะไม่มีใครมาขวางทางเราได้ และนี่คือคำสาบานของฉันทั้งหมด เพื่อเธอนะ Guddan ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันเป็นคนรักษาคำพูด แล้วฉันก็ทำได้ อังกาศ ฉันได้สัญญากับ Guddan เอาไว้อีกอย่างหนึ่งด้วย นอกจากการใส่สร้อยแต่งงานให้ Guddan ฉันจะหาตัวการที่ก่อเรื่องทั้งหมดนี้ แล้วจัดการกับมันให้ได้ ถ้ารู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็บอกความจริงมาว่าใครเป็นคนช่วยนาย ฉันรู้ว่านายไม่มีทางทำอะไรแบบนี้ได้คนเดียว บอกมาอังกาศว่าใครช่วยนายอยู่ ฉันจะถามนายเป็นครั้งสุดท้าย มันคือใครที่มันไปปั่นหัวนาย ใครคือคนร้ายบอกมา เธอเหรอ
เดี๋ยวอักชัด อักชัด ธุรคาไม่ใช่คนร้าย ใหญ่นี่
อังกาศนี่เธอพูดอะไรเนอะ นี่ไม่พูดความจริงไปสินี่ธุรคา อังกาศโกหกนะ บอกความจริงไปสิบอกความจริงไป คนร้ายก็คือ
ความจริงเปิดเผยออกมาหมดแล้วเธอจะโกหกต่อไปอีกทำไม เธอจะโทษคนอื่นทำไมอีกฮะ
ย่าคะหนู
เธอทำแบบนี้ทำไม ครอบครัวเรา ไม่ให้ความรักมากพอหรือไงเธออยากจะได้อะไรล่ะมาทำให้พี่น้องต้องทะเลาะกันแบบนี้นะเธอมันชั่วจริงๆเลยเธอมันเป็นสะใภ้ที่เลวที่สุดในโลก เธอนะมันเป็นกาลากินีของบ้านทำให้บ้านเราต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
พอแล้วแม่พอแล้วไม่ต้องพูดแล้วแม่ เดี๋ยวแม่จะป่วยนะ
ไม่อักชัดแม่จะไม่ยอมแล้ว แม่ไม่เป็นไรหรอกแม่นะจะสั่งสอนยายเด็กนี่เอง ไล่ออกไปเลยอักชัดลูกไม่เคยทำผิดต่อใครด้วยซ้ำลูกดูแลทุกคนอย่างดีเลย แต่ว่าสารุเขา
แม่ เราผิดเองแหละที่ไปเชื่อใจแค่นั้น เราคิดไปเองว่าคนคนนั้นจะดีกับเรา เราคิดผิดไป
เอเจฟังฉันก่อนสิคะ แม่คะแม่ฟังฉันก่อนนะอังกาดโกหกนะฟังฉันก่อนสิพยายามเข้าใจหน่อยสิ ย่าคะ
เงียบเลยไม่ต้องพูดมาก เธออยากจะได้บ้านนี้ใช่ไหม ครอบครัวนี้ไม่ต้องการเธอเธอไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ต่อไปอีกแล้ว
ย่าคะ
เธอจะต้องออกไปจากที่นี่ ตอนนี้เลย
แม่โอเคไหม
นี่มันอะไรกันนะ เราจะทำยังไงดี ทำไมไอ้บ้านี้มาบอกทุกคนว่าเราเป็นคนร้ายกันนะ ธุรคาไปสั่งอะไรมันอีกล่ะ
นี่มาอะไรกันเนี่ย
เชื่อฉันเถอะนะอังกาศ ฉันพูดความจริงนะ คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือคนคนเดียวนั่นก็คือสารสวดียายนั่นน่ะเป็นตัวการยายนั่นน่ะเอาแต่ใจมาโดยตลอดเลย นิสัยอย่างนี้น่ะมาหลายปีแล้วเราตามยายนั่นมาตลอด เชื่อฉันเถอะนะ สารุน่ะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเลย
ฉันนึกไม่ถึงเลย สารสวดีจะเป็นคนร้ายอย่างนั้นน่ะ
อังกาศ ตอนสารุขู่ที่จะทำร้ายเอเจกับกุดดาน่ะฉันน่ะกลัวมากๆเลยนะฉันกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเลยก็เลยโวยวายออกไปแบบนั้นน่ะ ฉันจำเป็นต้องใช้เธอเป็นหมากเพราะว่าสารุ ครอบครัวฉันต้องแตกแยกทั้งหมดนี้เพราะว่าสารุบังคับฉันให้ทำน่ะเชื่อฉันเถอะนะอังกาศ
ถ้าความจริงเป็นอย่างนั้นแล้วก็ งั้นเราต้องเปิดโปงสารุต่อหน้าทุกคน
ไม่ฟังนะอังกาศ อย่าทำอะไรแบบนั้นนะ
ทำไมเรามาไกลเกินไปแล้วเราจะกลัวไม่ได้ เราต้องเปิดโปงสารุต่อหน้าทุกคนให้ได้เลย
หนูเอาน้ำมาให้นะคะคุณย่า
ธุรคา ฉันปลดปล่อยเธอแล้ว ต่อจากนี้ไป เธอไม่ต้องทำตามคำสั่งของใครอีกต่อไป
อังกาศ ขอบคุณมากเลยนะที่เข้าข้างฉันมาโดยตลอดและเชื่อใจในตัวฉันถ้าไม่ใช่เพราะว่าเธอ
ฉันจะทำอะไรได้ล่ะ ก็ฉันมีแค่เธอ ฉันจะสงสัย คนอย่างเธอได้ยังไงกันน่ะ ฉันทำบาปไว้เยอะ ก็ควรพยายามไถ่บาปที่ทำ
สิ่งที่หนูทำ มันไม่คู่ควรกับการให้อภัยเลยค่ะ หนูไม่คู่ควร กับความสุขของที่นี่เลย หนูไม่ได้ทำหน้าที่ของสะใภ้ของบ้านจินดานได้เป็นอย่างดีอีกด้วย หนูไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่เครื่องประดับหรืออะไร ที่บ้านหลังนี้ให้กับหนูค่ะ หนูนะไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่สักนิดเดียวได้โปรดแล้วค่ะ ได้โปรดให้อภัยหนูด้วย ย่าค่ะ ธุรคา ฉันไปแล้วนะ
ซารุเดี๋ยวก่อน ฉันยอมรับนะว่าเธอทำผิด แต่การไปจากบ้านหลังนี้น่ะมันผิดกว่า ลุงเอเจ ฉันขอร้องได้ไหม ฉันขอให้ฉันได้ทำหน้าที่ของแม่สามี คุณย่าคะ ในฐานะสะใภ้ของย่าและแม่สามีของบ้านหลังนี้ หนูขอตัดสินใจอะไรสักอย่าง ฉัน Guddan แม่สามีของบ้านหลังนี้ จะขอทุกคนแทนสารสวดีเอง เหมือนที่เราให้โอกาสอังกาศ ซารุนั้นก็ควรจะได้รับโอกาสเหมือนกัน คุณย่าคะ คุณย่าพูดเองนี่คะว่าครอบครัวก็เหมือนกับหัวใจของเรา เราจะมาแตกกันไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นเราก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ คุณย่าคะ ถ้าเราขาดสิ่งสำคัญไป เราก็จะไม่มีทางสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ เราต้องแข็งแกร่งสิคะคุณย่า เราจะให้ครอบครัวเราแตกแยกกันได้ยังไง ลุงเอเจ ลุงน่ะเคารพผู้หญิงในบ้านทุกคน ลุงให้เกียรติเป็นอย่างดี ลุงจะให้สะใภ้ของบ้านเราไปจากบ้านเราแบบนี้เหรอ แล้วราหุลล่ะ คิดถึงเขาหน่อยสิ เขาหายไปจากเมียเขา และครอบครัวไปทำงานคุมร้านที่ต่างประเทศก็เพื่อเรานะ แล้วถ้าเขากลับมาแล้วถามหาซารุจะเป็นยังไงล่ะ ลุงจะตอบเขาว่ายังไง จะตอบว่าภรรยาเขาหายไปที่ไหนอย่างนั้นเหรอ ซารุ ลุงกับย่าน่ะไม่พูดอะไรก็จริง แต่แววตาของพวกเขาน่ะก็ไม่ได้อยากให้เธอไปไหนหรอกนะ เธอต้องสัญญากับฉันมาว่าเธอจะกลับตัว เธอจะไถ่บาป ในสิ่งที่เธอทำลงไป และฉันก็จะเป็นคนช่วยเธอเอง ฉันรู้ว่าเธอเปลี่ยนเป็นคนดีได้ ฉันรู้ว่าเธอจะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด กลับมาให้ได้ ฉันคนนี้จะจับตาดูเธอเอง เข้าใจไหม เอาล่ะ ฉันอยากจะให้เธอแต่งตัวสวยเหมือนเดิมแบบที่เธอเคยทำ
ขอบคุณนะคะแม่
ฉันรู้ว่า Guddan จะไม่ยอมให้ใครออกไปจากบ้านหลังนี้เด็ดขาด เพื่อจะทำตัวเป็นคนดีต่อหน้าเอเจเสแสร้งทำทุกอย่าง แต่ว่าโชคไม่ดีนะ ที่ฉลาดตามเกมฉันไม่ทัน ไม่มีใครตามเกมของธุรคารจินดานคนนี้ทันหรอกนะ เพราะว่าฉันคนนี้ ฉลาดและนำทุกคนยังไงล่ะ